นี่เป็นช่องของ หลวงพี่ยูจินะ stream ฮันนกใครที่ดู stream ช่วงเวลาหลังตี 2เนี่ยคุณก็จะได้เห็น หลวงพี่ยูจิเขา stream นะนี่ คนดูครอบงำผมทุกวันเลยนะ ให้ผมทำเสียงอะไรบางอย่างตามคนนู้นคนนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเปิดฟังให้ฟังเสียงนะ
คุณจีจีบอกขอเสียงตอนกด skill กรีดหน่อยครับ นี่นะ skill กรีดมันเสียงไงนะ
ฟังเสียงคุณยูจิ
<laughs> ฟิว
นี่
โอ้ย มันไม่ได้ทำโคตรยากเลย ยังหนัก ฟุย ยังหนักเลยอ่ะ
ก็ผมบอกแล้วว่ามันมีคนส่งมาให้ผม มันมีคนส่งคลิปมาให้ผมนะสารพัดอย่าง <laughs> ผมบอกเลยนะ